สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ รอมาทั้งวันครับ รอมาเบิดมือ ป๊าดเพิ่นคือได้เสือลายงามใช่ปะ
เอาหมอนอิง เอาหมอนอิงไปก็ได้อ่ะ มีหมอนอิงจะฝากอะไรพรุ่งนี้
เอาเราเริ่มวันที่3ค่ะอย่าลืมนะคะ ไลฟ์สดนะคะ
เดี๋ยวรับของจากผู้ใหญ่ก่อน กระบับ ไก่
นี่ครับพี่น้องรอมาเบิดมือ ก็คือความหวังพันหน้า
ไม่เก้า
วันที่3ถึงวันที่9นะเอ้ยวันที่3ถึงวันที่8นะคะ ไลฟ์สด น้องอุ๋งอิงพบกับพี่เวียงมนต์ที่8นะคะบัตร306
56 บาท
มือน้อยเป็นอย่างมือ
พรุ่งนี้เราจะไปถ่าย MV กัน
ว้าว
แล้วก็ปล่อยเพลงวันที่
วันที่7ค่ะ
ครับโอเคคลิปนี้กับฝากพี่น้องครับนี่ครับ จะได้ชมคลิปใหม่ ถ้าเมียข่อยประคาทีมก่อนที่ได้ชมอะไรไหมครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
โอ้เพิ่นได้เสือลาย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้คนอาญาเลยครับ เบิ่งนี่ครับเอ้ย เต็ม เพิ่นคุยธุระอยู่พี่น้องแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง มาดักถาเบิดมือหลังจากเมื่อกี้เพิ่นก็ไปเวทคุยเวียก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Say goodbye แล้วนะเอาลงไปบนนั้นนะ เอาลงไปโอ้ย
อัน say goodbye นะ คนมากหลาย
โอ้ เสือไล่ ไปได้มาใส่
พี่อยากเปาเอามาให้
อ๋อวันนั้นค่อยก็มีอยู่ก็คงไม่มีความหมายไม่เป็นไรนะเนาะ
เอาซื้อให้เราก็ต้องให้ตัว
เพราะว่ารับปากว่าคำพรหาหมื่นแมันบ่
ใช่ค่ะ
คลิปนั้นแสน
มันต้องได้สองเท่าดิ
กับคลิปที่สองอ่ะ 80,000 90,000ได้สองเท่า ก็ครูคงไม่เอาอะไรต้องการอะไรมากมายหรอกขอแค่ FC รักก็พอเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอสายตาคุณนั้นหน่อย อย่า
โอ้ยสิมาเฮ็ดสายตาอีหยังบ่แม่นคนเจ้าชู้
เมื่อยบ่ มื้อนี้สิเดินทางไปจักโมง ออกค่ำไหม
มื้อนี้ก็สอดแจ้งคือเก่าจ้ะ
เหรอ แล้วบอกว่าจะไปถ่ายทำมิวสิกอะไร
ใช่ เพราะมื้อเช้านี่ก็จนแจ้งค่อยออกเดินทางมาจ้ะ เพราะว่ามาถึงนี่ก็ประมาณ 11 โมงเที่ยง
ช่วงนี้ภารกิจเยอะไหม ภารกิจเยอะไหมช่วงนี้ ภารกิจเยอะไหม ช่วงนี้ภารกิจเยอะไหม
ไหวอยู่ได้อยู่
อันหมู่บ้านข่อยให้กำลังใจเจ้าเสมอเด้อ เขาเจ้าให้ข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านไหม
เขาไปอ่านรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเยอะเลย
เพิ่นว่าให้อ้ายเป็นกำนันแหม
กำนัน
ความหวังของหมู่บ้านว่าซั่น อันสั่งความหาลูกบ้านข่อยแหน่
ว่า
ก็ยังไงก็เขาจะเป็นกำลังใจให้เจ้าได้กับน้องสาวเจ้าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะจริง
ขอบคุณเด้อค่ะที่มาติดตามชีวิตน้องหมอนอิง <laughs> แล้วก็มา จะว่าจังได๋ล่ะ ให้กำลังใจหมอนอิงกับน้อง
ละลายอีกแล้ว ลูกบ้านข่อยละลายอีกแท้
กะติดตามกันไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ่าวตุ้ยด้วยนะคะ
ช่องนี้
จะได้มาเจอกันดู
ช่องนี้ช่องอะไรนะ
ช่องคนเจ้าชู้
ผู้ใดเว้า
หมอนอิง
<laughs> สู้ๆ นะครับ แค่ FC ว่าส่ำนี้ก็พอใจแล้วดี ได้เห็นแค่วันละคลิปวันละนิดที่แจ่มใสเดินผ่านกล้องก็ดีใจดี
พอหอมปากหอมคอเนาะ ถ่ายหลายมันสิเบื่อได้
ข่อยมาดักถ่าเจ้าเบิดมื้อเลย ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าภารกิจเจ้าก็โน่นนี่นั่น
มื้อนี้ถ่ายสาดไป
เรียบร้อยแล้วจ้ะ หมอนมันคู่กับสาดนะครับ จริงๆ เป็นไงพี่น้อง โพดโพ คนคือว่าเนี่ยเนาะ คนดูดีหยังก็ดูดี ใส่หยังก็คือเบิด
เอ้า
เรากินข้าวยัง
กำลังจะไปกินค่ะ มาเอาของแล้วก็จะเข้าเต็นท์
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ก็โอเค ก็เหมือนเดิมเท่าเดิมนะ คือผ้าพายกระเป๋าหลาย หนึ่ง สอง
ของอีหลาเด้
โอ้ อันนี้เด้
อันนี้ของอ้าย
ใส่เบอร์หยัง เบอร์หยัง เบอร์ของเจ้าไหม เจ้าใส่เบอร์หยัง
เบอร์หยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ ขอโทษเด้อพี่น้อง เบอร์
เอาลอง ตัวเองใส่รองเท้า
38
ใส่ 38 ใช่ไหม
ใช่ US มันเป็น 6 ครึ่งอ่ะ มันมีหลายแบบ
โอ้ 6 ครึ่งมันบ่ 6 ครึ่ง 199 ใส่ได้บ่
ใส่ได้
เนาะ แล้วขอก่อนจะไปขอคำถามสุดท้าย เคยมาสอนแถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
FC ตอนไอ้เซ็กสายเขาเจ้าเอาบอกถามครูหมอนอิงมา เคยเป็นครูอยู่แถวนี้เหรอ อันเรื่องอดีตบ่ถาม ถามแค่ว่าเคยเป็นครูอยู่แถวนี้
ใช่ เคยเป็นครูแถวนี้
ป๊าด คุณครูตัวนี้ ไปครู
ไป ครูแถวนี้
ไป ไป ข่อย ลูกบ้านข่อยส่ำนี้ก็พอใจแล้ว ไปทำงานต่อ เดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะครับ
เจอกันนะคะ
เอาขอสายตาก่อน โอ้โหเนาะสูไป นี่ครับพี่น้อง สุดยอด เอา ผมทำมัน ป๊าด เบิ่งนะพี่น้อง ตรงไหนครับ โพดโพบักม่วงบักแตง โอ้ย เบิ่งนะ เอ้ย โพดโพครับ ลูกบ้านบ่มาเด้อนี่
ไปเด้อค่ะ
ตัวจริงงามบ่ ค่ะ ตัวจริงเพิ่นงามบ่
งามค่ะ
เนาะ
ติดตามตั้งแต่ไอ้ที่ว่าเพิ่นเรียนส่งชื่อมาสมัคร
อ๋อ โอเค ของแท้ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย พอใจบ่ปะนี่ ซุมเจ้า ข่อยสิลงยามไหน ซุมเจ้าก็ต้องติดตามข่อยเด้อ ลูกบ้าน นี่ครับ เพิ่นภารกิจเพิ่นก็หลายอยู่ แต่เพิ่นก็ยังร่าเริงสดใสคือเก่า ร่าเริงสดใสเหมือนเดิม นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับบรรยากาศหลังจากถ่ายหมอนอิงเนี่ยก็มาเบิ่งสาดตัวบัดนี้ สาดตั้งคู่กับหมอนตัว โอ้ครับพี่น้อง อายะแล้ว เบิ่งเอา ป๊าด โพดโพ ม่วงแตงเต็มแล้วครับเนี่ย สวัสดีค่ะ FC พี่ไดมอนด์
หล่อมาเลยเห็นไหม
FC พี่ไดมอนด์ขาประจำข่อยแล้วนี่ พ่อแม่เพิ่นน่ะของแท้นะครับนี่ FC ตัวยงในสาวน้อยนี่
ตัวหล่อมาแล้ว
มาพี่ไดมอนด์เหรอคะ
หล่อมาแล้ว ยิ้มหน่อยสิ
มาพี่ไดมอนด์เหรอ แล้วพี่อุ๋งอิ๋งถ่ายยังคะ ถ่ายแล้วค่ะ เออ ครับ ของแท้
ถ่ายแล้วค่ะ
สุดยอด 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 วันนี้หนูจะอยู่ถึงกี่โมง <laughs> เอาม่วนๆ ม่วนๆ ม่วนๆ ข่อยบ่ถามซุมเจ้าหลายดอก เพราะว่าฮู้กัน ครับผม ขอบคุณขนมนำเด้อ ขอบคุณขนมนำเด้อ ครับพี่น้อง โอ้ เพื่อน เพื่อน ป๊าด คือเผา โอ้ บ่แม่นบ่ ขอบคุณครับ บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
เป็นแค่นี้นะจ๊ะ นี่นะพ่อน้องพ่อลำใจบ่
โอ้ย ของแท้ ของแท้
แต่บ่เก่งคือนางหวยล้างจาน
ครับผมครับ สุดยอด สุดยอดเลยครับ ม่วนๆ นะครับ ม่วนๆ เด้อ อย่าฟ้าวนอกก่อนล่ะ
มีอีกบ่ค่ะ ชอบแจ๊คค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ย เอางานเลยครับ ลูกสาวข่อยอยู่ไสเนาะ น้องมัดหมี่ เอ้ย น้องมัดหมี่ ลูกสาว สุดยอดเลยครับผม นั่งถ่าแต่เว็นเลย หนูกินข้าวยังคะ ลูกสาวสู้ๆ นะลูกสาว น้องลูกสาว โอ้ย เป็นตาแพงเนี่ย อาญาเลยครับพี่น้อง อาญาเลย อันนี้ครับ พยานเลย ป๊าด ซุมเจ้าคือมานั่งใกล้นะครับ
จังหวะตัว
เสีย นั่นนี่ก็เบิ่งได้เดี๋ยว
บ่แม่นจังซั่นจ้า บ่ได้ว่าสินั่งให้แหม แต่ว่านั่นแหละก็สิลุกเลยแหม
คือเผาหัวแต่เว็นแท้ ป๊าด
มันสิบ่ได้ที่
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ม่วนๆ เด้อ ครับ โทษนะครับ บ่าวตุ้ยลำเพลิน ว่าสิมาย้ายสาดแล้ว
ขออนุญาตไปยังเจ้าของรถนะครับ
ของแท้ตัวเนี่ย
หน้าบ้านเด้อ
ของแท้ตัวเจ้านี่ ของแท้ตัวเนี่ย
ตอเต่าทอทง
บางแว่นนี่ ถ่ายบางแว่นนี่แม่นบ่
4760 นะครับ กรุงเทพนะครับ
ค่อย เขาเจ้าย้ายไปหลายคนแล้ว
ทอธง 4760 นะครับ ช่วยขยับรถด้วยนะครับ
ป๊าด เปิ้นๆ เลยเนาะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ
สวยนะคะ
หมายเลขทะเบียน กไก่ ททหาร 522 หนองคาย
โอ้ย เดี๋ยวๆ 522 หนองคาย ข้อยเจอลูกสาวข้อย มาหาลูกสาวแป๊บนึง
กีดขวางหน้าบ้านนะครับ
น้องบันนี่ค่ะ ลูกสาวข้อยครับเนี่ย โอ้ย เพิ่นออกคู่ซ่องหลายซ่องแล้วตัวเนี่ย อย่าลืมนะคะ ซ้อมร้องเพลงบ่อยๆ นะ เดี๋ยวจะเจอกันอยู่นะคะ วันนี้หนูจะอยู่กี่โมงคะ ยันเช้าเลยเหรอคะ แล้วแต่คุณย่าคุณยายเนาะ เอา อ่ะ ชูนิ้วหน่อย สู้ๆ เออ นี่ครับพี่น้อง เจ้าให้ข่อยมัดรวมกันแม่นวะ ข่อยจื่อได้อยู่ เดี๋ยวข่อยถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งแล้วข่อยสิลงมาหาเจ้า ข่อยถ่ายอยู่ทางหาดแล้วข่อยสิลงมาหาเจ้าเด้อ
เขาย้ายสี่ห้าคนแล้วไปว่าจะมาเนี่ย
แม่น ว้าย อีหลีเนี่ย
แม่น เขาย้ายสี่ห้าคนแล้ว
เป็นเศร้าได้มาย้ายสัตว์เนี่ย
แล้วไปว่าจะมาวันนี้ว่าผมเราหยอง
ตายเจ้าตาย ตาย เอาพี่น้องครับ เว้าโน้หัวม่วนกันครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ขอบคุณสำหรับ 50,000 ซับนะครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมครับวันที่ 3 4 5 6 7 8 ครับ มหกรรมลำเพลินออนไลน์ครับ กลุ่มปิดบัตรราคา 356 บาทครับ ซอยกันสนับสนุนนะครับเด้อ แฟนคลับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ